เครื่องโคตรนิ่งอ่ะ
เรียมแป้นเลยว่ะชอบว่ะ
เฮ้ยมันมีคำกล่าวไว้ว่า หารถเดิมนั้นยากไซกว่าหารถ เน่าเอามาแต่งเดิม ยังไงนี่แม่งเดิมจริงๆลืมสวัสดี
ผม ผมคิดไม่ทันเมื่อกี้ที่พี่พูดมา
สวัสดีครับ เวลา เวลาเขาคำพูดอะไรลึกๆซึ้งๆหน่อยก็จะงงๆพออะไรที่จุยๆนักเลงหน่อยจะจำได้ สวัสดีครับ พบกับร้านอาร์ม ยูธีซีซี แล้วนะครับผม วันนี้ผมจะนำเสนอเลยนะครับตัวนี้เอ้ยตัวเล็กอะไรวะ
<laughs> ที่ขำเว้ย
ชอบใจหนูวิ่งกลับบ้านโคตรไกลตัวเล็กเนี่ย บ้านมันอยู่กลางซอยเล็กแม่งกลางซอย
ใช่เหรอ
ที่เจ้าภาพยังวิ่งกลับ
อือหือ
อ้าวแล้วลูกค้าต้องรู้ไหมเนี่ยตัวเล็กเขาจะกลับไกลขนาดไหน อ่านี่ Suzuki เอฟ อาร์ แปดสิบ พี่น้องกับ อาร์ ซี Love เอ้ยเนี่ยแหละ เอฟ อาร์ แปดสิบ Love พี่น้อง อาร์ ซี อาร์ ซี มัน อาร์ ซี ร้อยนี่ เอฟ อาร์ แปดสิบ Love
โคตรวินเทจ วินเทจป่ะ
มันวินเทจหน้าวินเถือก แม่งเดิมจนแบบว่าโหดูกระจกดิ
อืม
ซูซูกิ ซูซูกิ ไฟเลี้ยวซูซูกิ ดูดิ ซูซูกิหมดอะ
ครบครบ ครบครบ
ตะกร้า อันนี้ของแต่งตรงยุค บังลมใหม่ นี่นี่นี่ คันสตาร์ทจะเป็นซูซูกิอยู่เลยนี่พร้อมตะกรวดเลย
อืม มีครบหมดเลยอ่ะเอาดีกว่าเรียกแค่ว่ามีแค่บังโคลนอย่างเดียวดีกว่า ได้ปะ
ได้แล้วใส่ลงกับพี่ไหม
<laughs> ร้อนนะดูแดดดิ
ได้
ค้นหานู่นหานี่อยู่นั่นแหละมันก็รวบรวบให้
อ่ะดูดูเสียงไฟเลี้ยวก่อน
อ่านี่
นี่นี่เสียงไฟเลี้ยวนะครับไม่ได้เสียงแต่นะ
อืมหนวกหูหนวกหูแย่เลย
ดูไฟเลี้ยวก่อน นี่เปิดกลางคืนชาวบ้านด่าเลยนะ
ด่าแน่นอนเพราะคันอื่นเขาเปิดไม่มีเสียงอ่ะ
เออ
หูแต่แต่อย่างลั่นอ่ะ
โหโคตร โคตรสมบูรณ์ว่ะ
ขออีกทีขออีกที
บ้านบ้าน ไง
ไฟติดด้วย
ไปติดลงไปว่างใช้ได้ สมบูรณ์สมบูรณ์
อันนี้อันอันนี้มันคืออะไรวะพี่
อย่าถามดิเดี๋ยวลูกค้าถามก็งงอีกกูอ่ะ <laughs> น่าเป็นเวลาเวลา
อ๋อ
นี่ นี่นี่คือปล่อยมือ ทะเบียนโอนภาษีหกสี่
โอ้ยเย็ดโต้
ตอนแรกว่าจะขายสามหมื่นนะเว้ยคันนี้
เหรอ
เออ
<laughs> ลดแล้วเหลือ
หมื่นเจ็ด แล้วเยอะขายเหมือนพวกไอ้เนี่ยคนจีนอ่ะมันชอบเปิดอะไรแพงๆอ่ะเคยเคย
เออ
วันนั้นเคยไปเดินของผมอ่ะมันเปิดอย่างแพงอ่ะเอาไหม พอเอามาแล้วแบบอ้าวทำไมมันถูกกว่าตอนเปิดเยอะเลยวะคนอื่นเขาลดยี่สิบสามสิบเอง ลดที่เป็นพันเลย
กันหลุดกันหลุด กันราคาหลุดเนี่ยหรอ
อ๋อนี่นี่นี่ไฟลงไฟหลีติดครบ นี่ไฟหลี ไฟหลีตรงหน้าทับทิม
โอ้ยตู้
ไฟหน้านี่ไฟหลี นี่ไฟหน้า
อ่า
ไฟหน้าสูงต่ำเอียว
อุ้ย มีมุกนี้ด้วยเหรอ
ขับขับให้ดูขับให้ดูสามเกียร์เท่านั้น
เว้ย
เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป ไม้เข็มหักเลยเว้ย
แต่ขึ้นเนี่ย
แต่ขึ้นแต่ขึ้นเออ โหสมบูรณ์ว่ะคันนี้ อ่าเปลี่ยนใจแล้วหมื่นแปด
<laughs> โคตรเด็กขี้กลัวเลย
ของหลุด ราคาหลุด มึงว่ากูขายเท่าไหร่ดีวะ เอาหน้าให้กับความหายากมาหน่อย
อ่าอ่าอ่าสิบแปดนะสรุปแล้ว
เออแต่ลดได้สิบเจ็ด
เออโอเค
ถูกใจสิบหกห้า มาซื้อหน้าบ้านสิบหก
อืม
รถเยอะใช่ไหมขายรถคันหนึ่งกำไรเท่าไหร่วะเนี่ย เอางี้แล้วกันเปิดหนึ่งเจ็ดห้าต่อเท่าไหร่ก็ว่าไป
โอเค
อู้แต่รถสวยดีว่ะ
มาถึงต่อสักสิบเงี้ยนะกำลังสวย
เฮ้ยเฮ้ยมันต้องเล่นยังไงวะสิบแล้วไปต่อ
สิบเหรอ
อืมเก้า
เดี๋ยวผมสอนเดี๋ยวผมสอนเดี๋ยวเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมดนี่ก่อน
อ๋อโอเค
ผมสอนพี่ยังต้อง
คันนี้ให้คะแนนด้วย
คันนี้เหรอสำหรับผมผมให้เก้าเลยรอบเนี้ย
<laughs> คันนี้ถ้าเกิดไม่ติดบังลมว่าเป็นบังลมใหม่นะกูให้เกือบสิบ
เออ
แต่ก็อยากบังลมเก่ามันก็ดูไม่สวยอีกอะ
เอออย่างเงี้ยกำลังดูดี
อืม
มีไม่ตรงยุคก็แค่บางลม
ใช่
ที่เหลือมันครบหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองกันนี่ดี
ลองดูลองดูได้วะ
ไม่รู้นะนี่คือของแถมนะ ไม่ได้ ล็อกหมวกไม่ได้
ตกใจแล้วบอกใต้เบาะเปิดไม่ได้บรรลัยเลยเฮีย
หัวนี้ไม่น่าละลายเลยว่ะ ตัวบอกไอ้นี่
บอกแล้วเว้ย
อ่าบอกน้ำมันไง
เอาเหรอ
ใช่ใช่ไม่ต้องเปิดถังดูใช้ดูตัวนี้เลย
เชี่ยเฟี้ยวอ่ะ
เสียดายนิดนึง อันนี้อันนี้ผมขอนะครับ
อ่า
อันนี้เป็น
อันนี้เป็นคัมภีร์คัมภีร์ของ หลวงพ่อนะ
ไม่ได้เล่น นี่เคบับ <laughs> โอ้ยน้ำลาย
<laughs> เคฟาบะ
ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวต้องรีบไปดูรถต่อ ไปแล้วนะครับสงสัยตรงไหนสอบถามได้นะฮะ ผมครับสวัสดีครับ